สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ กลับมาพบกับโอค่ะ HoraHoroโอมากับดวงเช่นเคยนะคะ และในวันนี้โอก็จะมาทำนายทายทักดวงชะตาชาวราศีตุลประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองห้าหกหก นี้นะคะ เรามาเริ่มกันที่ไพ่ใบแรกกันเลย ไพ่ใบแรกนะคะ เป็นตำแหน่งของตนุตัวตนของท่านในแนวทางความคิดและในแนวทางการปฏิบัติตัวเองในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่าไพ่ใบนี้คือไม่ใช่เล่นๆในความเป็นตัวตนนะคะ เป็นคนเก่ง เป็นคนที่มีประสบการณ์สูงมาก เป็นคนที่มีพลังในการดำเนินชีวิต มีชีวิตชีวา มีความมั่นใจในตัวเอง มีความกระตือรือร้น ทำอะไรทำจริง หนักแน่น มุ่งมั่น มั่นคง ว่องไว มีสมาธิ โอ้โห บอกเลยว่าพูดไปก็เหมือนจะอวยนะคะ แต่ว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะคะ ดังนั้นเนี่ย ไม่ว่าไม่ว่าคุณจะทำอะไรในช่วงนี้เนี่ย พอคุณมีพลังงานด้านบวกในตัวเองมากขนาดนี้ค่ะ บอกเลยไว้ก่อนเลยว่ายังไงก็สำเร็จ ยังไงก็ผ่านไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไร ไม่ว่าจะวางแผนกับสิ่งใด ยังไงก็ผ่าน ยังไงก็รุร่วงไปได้ด้วยดีแน่นอนค่ะ ต่อมาค่ะ ตำแหน่งของกระดุมพระเกี่ยวกับเรื่องของเกณฑ์การเงินนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้เนี่ย การเงินเนี่ย มันอาจจะมีเกณฑ์ได้เอาเงินเก็บ เอาเงินเก่าออกมาใช้บ้างนะคะ แต่มันก็เป็นการใช้จ่ายไปกับสิ่งที่คุณเอ่อวางแผนมาแล้วว่ามันต้องใช้นะ หรือมันเป็นค่าใช้จ่ายที่มันจำเป็นกับการที่จะทำให้ชีวิตของเราเนี่ยต่อยอดเติบโตเป็นไปในทิศทางที่ดีมากขึ้นนะ บางรายอาจจะไปเน้นเรื่องของการลงทุน บางรายก็อาจจะไปเน้นกับเรื่องของเกณฑ์การเดินทางการเปลี่ยนแปลงคุณภาพชีวิตบางสิ่งบางอย่างนะคะ แต่ทั้งหมดทั้งมวลรวมแล้วแต่มันคือสิ่งที่คุณคิดมาแล้วทั้งนั้น ต่อมาค่ะตำแหน่งของสหัชชะคือเรื่องของสังคมเพื่อนฝูง หรือว่าเป็นคนใกล้ชิดใกล้ตัวนะคะ ปรากฏไพ่เกี่ยวกับการแบบ shake hand กันหน่อยนะคะ แสดงว่าเป็นไง แสดงว่า เอ้ย ก็ไปได้สวยนะ ก็เข้ากันได้ดีนะ ถ้าพูดถึงความสัมพันธ์ในเชิงส่วนตัวก็คือบอกเลยว่าคุณได้เพื่อนแท้ คุณได้มิตรภาพที่ดี คุณได้กัลยาณมิตรนะคะ ถ้าคาดหวังเกี่ยวกับเรื่องการแบบ เฮ้ย เพื่อนแท้ปะวะ ช่วยเหลือกันได้ปะวะ อะไรเงี้ย บอกเลยนะว่าเขาช่วยคุณทุกกรณีแน่นอนนะคะ หรือบางครั้งไพ่ใบนี้เนี่ยมันจะหมายถึงเรื่องของการร่วมหุ้น ร่วมสัญญา ทำอะไรมีข้อตกลงอะไร ซึ่งกันและกันบางสิ่งบางอย่างนะคะ และในบางครั้งมันเหมาไปจนถึงเรื่องของการทำธุรกรรมทางด้านการเงินบางสิ่งบางอย่าง และก็มีผลสำเร็จแน่นอนค่ะ ต่อมาค่ะตำแหน่งของพันธุก็คือเรื่องของญาติพี่น้อง หรือว่าเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ในครอบครัวของเรานะคะ ในช่วงระยะเวลานี้เนี่ยอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณไม่สามารถจะไปดูแลเขาได้อย่างใกล้ชิด ก็เลยทำให้คอยส่องส่องดูดูโทรหาบ้าง โทรถามบ้างนะคะ ตัวอยู่ไกลแต่ใจมันไปอยู่กับเขาแล้วนะ เป็นห่วงนะคิดถึง แล้วก็ยังคงรู้สึกว่าอยากจะอยู่ใกล้เขา อยากจะไปดูแลเขา ถ้ามันมีโอกาสจะเป็นเช่นนั้นได้นะคะ หรือถ้าคุณเคลียร์งานได้เมื่อไหร่ เคลียร์เวลาให้ว่างได้เมื่อไหร่ จัดสรรกับตารางชีวิตของตัวเองได้เมื่อไหร่นั้นเนี่ย เป้าหมายแรกที่คุณต้องการจะทำก็คืออยากกลับไปใกล้ชิดกับครอบครัว เน่ เป็นห่วงครอบครัวมากเลยนะคะ แล้วก็ถ้าถามถึงสุขภาพนะคะ ช่วงนี้ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรร้ายแรงที่น่าเป็นกังวลใจ ต่อมาบรรทัดที่สอง ไพ่ใบแรกตำแหน่งของปุตตะ ปุตตะก็คือเรื่องของลูกหลานนั่นเองนะคะ สำหรับใครก็ตามที่คาดหวังเกี่ยวกับเรื่องของเกณฑ์การจะมีบุตร บอกเลยนะชัดเจนมากๆเลยค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยล่วงหน้าเลย ใครก็ตามที่เตรียมความพร้อมว่าจะเป็นคุณพ่อมือใหม่ คุณแม่มือใหม่ บอกเลยว่า มีข่าวดีกับคุณพ่อคุณแม่แน่นอนเลยนะคะ แล้วก็สำหรับกรณีของคนที่ เฮ้ยพี่โอคะ ใจเย็นค่ะ หนูยังเด็กอยู่นะคะ หนูเป็นลูกเป็นหลานนะคะ อ่ะ ถ้ากรณีที่คุณเป็นลูกเป็นหลานซะเองนะคะ ช่วงนี้เนี่ย ไพ่ใบนี้มันเป็นสัญลักษณ์เกี่ยวกับเรื่องของการติดปีก ติดปีกก็คืออะไรเอ่ย ก็คือการเดินทาง ก็คือการโบยบินก็คือการนั่งเครื่องบินนะคะ อาจจะมีคนที่คาดหวังเกี่ยวกับเรื่องการเดินทางระหว่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นการเรียนต่อหรือการไปทำงาน หรือการไปดิวอะไรแบบ work at travel อะไรก็ตามแต่นะคะ คุณก็มีโอกาสจะสมหวังกับเรื่องเหล่านี้ด้วย ต่อมาค่ะ ตำแหน่งของอริ ศัตรูคู่อาฆาตมันไม่ใช่ตัวบุคคล แต่มันเป็นเรื่องของการแบกรับนะคะ ด้วยความที่เราประเมินตัวเองว่าถ้าไม่ใช่ฉันแล้วจะเป็นใคร ถ้าคนอื่นเหนื่อยมันก็คงจะไม่ได้อะไรเงี้ย หรือเออเรายอมเหนื่อยเองก็ได้ เรายอมทำเองก็ได้ เหมือนกับบางครั้งมันอาจจะหนักมากเกินไป เกิน เกิน เกินที่เราจะรับได้ไหวนะคะ ช่วงนี้เนี่ยก็เลยกังวลกับคุณมากเกี่ยวกับเรื่องของแง่มุมความคิดที่ถ้าไม่ใช่ฉันแล้วจะใครนะคะ คือมันจะทำให้คุณเนี่ยเป็นคนที่เครียดสูงมาก แล้วก็แบกรับทุกสิ่งทุกอย่างไว้บนบ่าของตัวเองนะแล้วก็สุขภาพที่ต้องระมัดระวังการที่เครียดมากเกินไปก็เครียดสะสมเอ่ย ไมเกรนเอ่ย หรือสิ่งที่ต้องระมัดระวังอีกก็คือปวดหลังแล้วก็ปวดเข่า อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องระวังด้วยนะคะ ต่อมาค่ะตำแหน่งของกัมมะ กัมมะก็คือการงานนะคะ การงานเนี่ยก็เด่นชัดในเชิงว่าถ้าทำอะไรร่วมกันกับใคร ขอความร่วมมือขอความช่วยเหลือเนี่ยมันจะออกมา success ออกมาประสบความสำเร็จมากกว่าที่คุณจะทำแต่เพียงคนเดียวนะคะ แล้วก็ในงานที่คุณทำถ้ามันมีความเกี่ยวโยงเกี่ยวพันกับความความเอ่อระหว่างประเทศ ความเป็นอินเตอร์ ถ้าสังเกตให้ดีๆก็คือมีผู้หญิงเป็นฝรั่ง มีผู้ชายผมดำเป็นชาวเอเชียนะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ การทำงานระหว่างประเทศ การใช้ภาษาในการทำงานหรือทำอะไรที่มันเกี่ยวกับการนำเข้าส่งออกระหว่างประเทศนั้นบอกเลยว่าคุณจะสามารถทำได้ดีมากๆเลยค่ะ และสุดท้ายไพ่ของตำแหน่งปัตตนิก็คือเรื่องราวของความรักนะคะสำหรับคนที่ มีคู่ก่อนเลยก็แล้วกันนะคะ มีคู่เนี่ยบอกเลยว่า อะไรที่มันเป็นเป้าหมายชีวิตคู่เนี่ยสำเร็จแน่นอนค่ะ ที่เราเคยคิดกันเอาไว้เนี่ยสำเร็จแน่นอนค่ะ อยากแต่งจะได้แต่งไหมคะ ได้แต่งค่ะ จะผ่อนบ้านด้วยกันหมดไหมคะ ได้หมดแน่นอนค่ะ ปลดหนี้แน่นอนค่ะ ผ่อนรถจะหมดไหมคะ ช่วยกันผ่อนอยู่ค่ะ หมดแน่นอนค่ะ ดังนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม มันสำเร็จร่วมกันในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ แล้วก็เป็นเรื่องของงานเป็นเรื่องของเงินด้วยนั่นเองนะคะ แล้วก็สำหรับคนที่โสดนะคะ ช่วงนี้เนี่ยก็จะสนุกกับการใช้ชีวิตที่ โฟกัสที่ตัวเอง แล้วก็ใกล้ชิดกับสังคมเพื่อนฝูงมากกว่าที่จะมีเป้าหมายเกี่ยวกับเรื่องของความรักนั่นเองค่ะ โอเคค่ะ ก็ขอจบการทำนายทายทักดวงชะตาชาวราศีตุลประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองห้าหกหก นี้นะคะ